อิทธิปาฏิหาริย์ก็ดี อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็ดีสองปาฏิหาริย์นี้คือ อิทธิปาฏิหาริย์เป็นการแสดงปาฏิหาริย์ที่เป็นความเก่ง พิเศษที่มันเห็นเป็นรูปธรรมเลย เหาะได้ เดินน้ำดำดินได้ อย่างนี้เป็นต้นเสกหนึ่งคนให้เป็นพันคนปุ๊บอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นความ เก่งพิเศษในระดับ สัมผัสได้ทาง ตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นความเก่งพิเศษซึ่งมันเป็นเรื่องจริงๆและซับซ้อนมันไม่จริงหรอก มันเป็นอุปทานที่เอาไปใช้ให้จิตของคนเนี่ย เป็นเช่นนั้นไปได้ชั่วคราว แต่ความจริงมันไม่ถาวรและไม่ใช่เรื่องที่มัน ควรจะทำมาสรุปไว้ตรงนี้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำเก่งให้ตายยังไงก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำนี่เป็นเรื่องของทางรูปธรรม นะที่สัมผัสเป็นแท่งเป็นก้อนเป็นรูปเป็นร่างเป็นอภินิหารต่างนี้ส่วนอาเทศนาปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์เฉพาะทางจิตในจิต อย่างรู้ใจคนอื่นใช้จิต ท่องโลก ไป หา ของหาย ทำนายทายทักอะไรต่ออะไรอย่างเอาจิตไปใช้ทะลุทะลวงอะไรได้ มันก็มีได้เป็นปาฏิหาริย์อีกอย่างนึงอิทธิปาฏิหาริย์ก็มีจริงได้ อเทศนาปาฏิหาริย์ก็มีจริงได้แต่พระพุทธเจ้า ไม่ส่งเสริมแถมปรับอาบัติด้วยผู้ใดทำอาบัติทุกกฎ ทุกกฎก็คือ ที่ตั้งไว้แล้วที่บอกไว้แล้วนี่อย่าทำห้ามทำ เป็นกฎเกณฑ์อย่าไปทำ ถ้าไม่มีจริงก็ปาราชิกถ้าไป หลอกคนหรือว่า เป็นเรื่องไม่เรื่องเข้าเรื่องปาราชิก แต่ถ้ามีจริงก็ปาจิตตี หรือท่านห้ามไว้นี่คือทุกกฎ อย่าไปทำแม้มีจริงก็อย่าไปทำ นะ ในยุคพระพุทธเจ้าพระโมคคัลลานะกับเป็นโทนเหาะไปเอา บาตรที่เขาท้าทายว่าถ้าเป็นพระอรหันต์เขาเข้าใจงั้นเลยเหมือนยุคนี้ ตื้นๆพระอรหันต์ต้องเหาะให้ดูได้ ถึงจะเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์นี่เป็นความมิจฉาทิฏฐิที่เป็นไปเอาไอ้พวกอิทธิปาฏิหาริย์หรืออเทศนาปาฏิหาริย์เป็นเครื่องตัดสิน ไม่ใช่เรื่องเอามาตัดสินความเป็นอาริยะของศาสนาพุทธเลย นอกจากไม่ใช่แล้วขายขี้เถ้อด้วย เราไปเอาสิ่งที่มันไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะเอามาประกอบ ไม่ได้ดูถูกว่าอิทธิปาฏิหาริย์หรืออเทศนาปาฏิหาริย์เนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงไม่ได้ไปดูถูก แม้คุณจะมีจริงก็พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าห้าม นะเป็นสิ่งที่ปรามออกไว้เลยเป็นหลักเกณฑ์นะเป็นวินัย อย่าทำนะในเกวัตสูตรพระพุทธเจ้าท่านอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ในเกวัตสูตรพระไตรปิฎกเล่ม9หรือพระสูตรเล่ม1
39
ข้อ339นะ เพราะงั้นสิ่งนี้ ถ้าไม่เข้าใจจริง มันก็พาออกนอกลู่นอกทางหมด มันเป็นเรื่องที่นำกิเลสเข้ามามาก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  นะเพราะงั้นเข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นอะไรๆหรือแม้แต่คนที่ไปหลงไหลบอกว่านี่เป็นฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์เช่นอาจจะไปเชื่อบางคนอาจจะเชื่อว่าโอ้โหนี่ท่านมีฤทธิ์นั้นเนี่ย ทำให้ลูกปืนยิงมาตั้งหลายร้อยลูกนี่ไม่ถูกฉันเนี่ยโอ้โหนับถือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์นี้ที่สุดเลยเพราะเรา รอดตายเพราะฤทธิเดชของอาจารย์องค์นี้ อันนี้แหละคือมิจฉาทิฏฐิที่ไม่ไปไหนรอดแล้ว งมงายแล้วก็ มันเป็นเหตุผลของเหตุผลของลักษณะที่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นเหตุเป็นปัจจัยของมันมันเป็นไปได้อะ ในเหตุปัจจัยที่มันเป็น รูปนามทั้งหลายแหละที่มันไม่สมดุลหรือมันไม่เข้าที่มันรอดมันแคล้วคลาดหรือมันอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นไปได้แล้วก็ไปนึกว่าเป็นพลังอภินิหาร หรือเป็นปาฏิหาริย์ของครูบาอาจารย์หรือของผู้มีฤทธิ์พวกนี้ จึงพระพุทธเจ้าท่านบอก มันเชื่อถือไม่ได้ อย่าไปนับถือสิ่งเหล่านี้นะ เพราะงั้นการมี จะใช้คำว่าหูทิพตาทิพ อยู่ในพยัญชนะโสตทิพ เป็น วิชาข้อที่สี่ หนึ่งวิปัสสนาญาณสองมโนมยิทธิสามอิทธิวิทยาน สี่ โสตทิพ ก็แปลว่าหูทิพ หูทิพคำนี้ท่านก็อธิบายไว้ นะ ในวิชา8ข้อเนี่ย ข้อที่สี่หูทิพนี่หมายความว่าท่านอธิบายไว้ในนั้นว่าเช่น ได้ยินเสียงดังมาจากที่ไกลเป็นเสียงกลอง เสียงอยู่ในตระกูลของกลอง แม้ได้ยินเสียงมาจากไกลไม่เห็นกลองไม่เห็นรูปกลอง แต่ได้ยินเสียงทางโสตทางหู ได้ยินแล้วก็แยกออกได้ว่า เสียงนี้เป็นเสียงกลอง เสียงนี้เป็นเสียงเปิงมาง เสียงนี้เป็นเสียงบันดอกอะไรเงี้ยแยกเสียงนี้ได้ อย่างนี้ต่างหาก อย่างนี้ต่างหาก ลึกเข้าไปอีกกว่านี้ขออธิบายเสริมว่าการแยกแยะสภาพสองที่ต่างกัน กลองเหมือนกัน ลักษณะกลองเปิงมางตะโพนอะไรก็ได้แต่จนถึงขั้นบันดอกกลองน้อย มันก็คืออยู่ในตระกูลของกลอง แต่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน หรืออยู่สิ่งที่คล้ายกันเป็นสองสภาพ คล้ายกันเป็นสองสภาพเราก็สามารถแยกความต่าง ของสองสภาพนี้ออกได้ จากอิทธิภาวะกับปุริสภาวะเป็นต้น นี่คือ ธรรมะอันวิเศษ อันที่เฉลียวฉลาดมีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ยิ่งใหญ่ที่สามารถแยกความต่างกัน โดยกำหนดรู้เลยว่าความต่าง ในสิ่งที่เป็นสอง คล้ายกันใกล้กันตระกูลเดียวกัน แต่แยกได้ เช่นคำว่าเทวะแปลว่าสอง นี่รวมหมดเลย คำว่าเทวะเนี่ยแปลว่าสองยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เพราะฉะนั้นใครจบคำว่าสองใครจบคำว่าเทวะใครจบคำว่า ภาวะสองที่ แยกความต่าง จากอาการและนิมิต คืออาการลิงคะนิมิต อาการเป็น รายละเอียดเป็นตัวสภาวะเคลื่อนไหวเป็น dynamic นิมิตเป็นสภาวะที่เป็น static เป็นตัวนิ่ง เป็นตัวสภาพ เกาะอยู่ สภาพอาการเป็นตัวไหวเคลื่อนอยู่เป็นสภาพสองที่คู่กันอยู่ แล้วแยกความต่างลิงคะหรือเพศเนี่ย แยกความต่างของอันนี้ได้ นี่เป็น ความเจริญยิ่งใหญ่ทาง ความรู้ธรรมะ ที่มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ได้สูงสุด แล้วคุณก็จะรู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร เราก็เลือกเอาสิ่งที่ควรสิ่งที่ไม่ควรเราก็ หยุด ไม่เอาไม่ทำนี่คือการศึกษาธรรมะเพราะฉะนั้นอย่าไปได้หลงไหลอภินิหารหรือปาฏิหาริย์ที่เลอะเลอะเทอะเทอะพวกนั้น